สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ ตอนนี้ค่ะ ตอนแลงของวันที่ 26 มกราคม 2566 ใช่ เขาก็มาใกล้เราไง ไง เห็นไหม ว้าว นั่นไง เห็นไหมนั่น เยอะแยะ
เสียงดังมาก
เสียงดังมาก ไปดูข้างนอกไป ปอเปี๊ยะ พาเด็กๆมาเล่นที่แคมเปญ อะหยังกับบ้านน่ะ บ้านชายมูลเนาะ สนามบินชายมูล อยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินค่ะ
ป้าเพียร
เขาเจ้าจัดงานค่ะ นั่นไง นั่นไง มาแล้ว จัดงานโชว์ค่ะ พา FC เอาบรรยากาศงามๆมาฝากมาต้อน FC ทั้งช่องน้องคำแพง channel น้องปอเปี๊ยะก็มา ปอเปี๊ยะ
บ้านเนี่ย บ้านเพียรมีรถพยาบาลด้วย
เออ มีรถพยาบาลด้วย ไป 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 ไปเด็กๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน หนูแป้งคนสวย
ที่สนามบิน
เอาหน้าไปโดนอะไรมา สิว ผู้สาวเป็นสิว มาว่าแล้วเด็กน้อยขึ้นใหม่ ผู้ใดก็เป็นเมื่อนั้นละ ดีตัวบ่หลายนั่น อันนี้ก็เป็นสาวขึ้นใหม่ ได้กี่ปีแล้ว 10 ปีถ้วนๆ โอเค เอาผู้บ่าวน้อยท่วง นี่ค่ะ อ๋อ มีรถเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวอยู่นำเด้นี่ นี่ค่ะ คำแพง นะคะ เจ้าจัดงานโชว์เนาะ โชว์นักบิน ว้าว ปอเปี๊ยะ ซูเปอร์ ซูเปอร์ ชอบไหม เอาไหม เอาไหม สวยมากเลย ว้าว เฮีย ลองดูเลย เอาไปยืนถ่าย คือไปถ่าย เอาไปเพชร แป้ง แป้ง เอาไปยืนถ่ายดู
ของอีหลังคันแรกครับ คันที่สอง
นี่ค่ะ ฟ้าเพิ่นเอามาโชว์เนาะ
คันสอง
คือสิงาม
คันสีส้ม
เนาะ
ของเมจิสตาร์สกลนครนะครับ ไหลลงไปก็จะเป็นของ
เออ นี่ค่ะ
สว่างแดนดินเราเนี่ยครับ นายฮ้อย
จัดงานงามค่ะ
ด้านหลังก็มีเต็นท์นอน
เครื่องบิน ว้าว มอเตอร์ไซค์แหม
นี้นะครับ
ใหม่ๆ เอี่ยมๆ เลยเด้นี่เนาะ
แม่ผม
ใหม่ๆ เอี่ยมๆ เลย
แต่ละท่านพาครอบครัวเข้ามาเที่ยว
คันละกี่แสนเนี่ย
มีลูกหลาน
คันละกี่แสนเนาะ
ได้มาสร้างความประทับใจ
อะเดือน
ได้มาสร้างความ
เจ้าว่าจักแสนเนี่ย
แม่ครั้งหนึ่งคุณพ่อ
เจ้าว่าจักแสน
สร้างแรง
ก็นั่นแหละ ผู้อยู่ขาย เจ้าว่าจักแสนเป็นล้านบ่
เด็กๆ ในชุมชนของ หรือว่าในสกลนคร
นี่เนาะค่ะ มาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ผลลาวพัฒนาเมื่อวานนี้เนาะ เอามาเทียบใส่ของแต่ละอาจารย์ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ลาวพัฒนาออกบน 622 ล่าง 16 เนาะ ส่วนสายด่วนค่ะ วิ่งรูด 9 เม็ดเดียว บ่มาค่ะ บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ ไม่เข้าค่ะ ส่วนลาวพัฒนาของปู่ 40 ให้วิ่งรูด 6 9 5 มาที่ 6 เนาะค่ะ มาที่ 6 61 ล่างค่ะ 61 ล่าง หรือว่า 61 หรือว่า 16 เนาะ เลขออกตัวกลับค่ะ ของปู่ 40 เข้าหนึ่งนอยเนาะ อะไรลูก เขียน หนูจะเขียน จะเอากระดาษเขียนนั่น เอานั่นไปเขียนเลย เอานั้นไปเขียนเลยคำแพง คำแพงแกงส้ม ชอบกวนอยู่เรื่อยๆ ล่ะ ส่วนเลขมีที่มาค่ะ เลขมีที่มาลาวพัฒนาบ่เข้าเนาะค่ะ เลขออก 622 เนาะ นี่ค่ะ แต่ว่ามีแต่ 11 <laughs> เลขออก 22 ลดไปแต้มหนึ่งค่ะ แต่ว่าเข้าฮานอยเนาะค่ะ นี่ค่ะ 47 74 ออกนอยพิเศษ และนอยปกติเข้าสองนอยเนาะ นี่ค่ะ เข้าสองนอย แม่เพ็ญก็บอกว่าส่วนมากจะตามแค่ฮานอยเนาะ ของแม่เพ็ญเนาะ แต่เมื่อวานนี้แม่เพ็ญบ่ได้ซื้อค่ะ เพราะว่าแอปโทรศัพท์มีปัญหาค่ะ ถูกแฮ็กเนาะค่ะ ถูกแฮ็กเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ก็เลยแอปทางธนาคารเขาเจ้าเลยปิดค่ะ ปิดไว้เนาะ เขาเจ้าจะมีแอปป้องกันอยู่ค่ะ เพราะว่ามีเบอร์หนึ่งเนาะ แฮ็กเบอร์แม่เพ็ญไป อันมีเอฟซีทักไลน์มาหาเขาเจ้าก็ว่าขึ้นเป็นโปรไฟล์ผู้ชายว่าซั่น มันบ่แม่นเนาะ ของแม่เพ็ญจะขึ้นรูปแม่เพ็ญเลยค่ะ ส่วนลาวพัฒนาแม่ลิ้วค่ะ แม่ลิ้ว 6 กับ 5 ก็มาที่ 6 แต่ว่าจับคู่บ่มี 16 เนาะ 61 ค่ะ เนี่ยเสียดายเนาะ มีแต่ 60 62 บ่มี 61 ค่ะ ส่วนกันเบิ้ลก็หลุดเนาะ บ่มี 2 ค่ะ เสียดาย เสียดายมากๆ ส่วนลาวพัฒนาตาปากน้ำโพ 8 กับ 1 ก็มาที่ 1 ค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ 16 เพิ่นจับคู่ให้ 15 ค่ะ ส่วนลาวพัฒนาเซียนศรีสะเกษ 8 เม็ดเดียว หลุดเนาะค่ะ บ่เข้าค่ะ เอาผลลาวพัฒนาออกไปแล้วเนาะ ผลลาวพัฒนาออกไปแล้ว มาเบิ่งผลฮานอยกันค่ะ ฮานอยค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยตาปากน้ำโพนอยพิเศษ ให้มา 3 กับ 6 ก็เข้าที่ 6 เนาะ ตัววิ่งตัวรูด จับคู่เข้าที่ 67 หรือว่า 76 บนเนาะค่ะ นี่ค่ะ บน แต่ว่าเลขออกตัวกลับเนาะ ก็ถือว่าเข้าเนาะ ซื้อเลขก็ต้องกลับทุกตัวเด้อค่ะ เอฟซีเนาะ ส่วนนอยปกติ 6 กับ 9 เนาะ 6 กับ 9 ก็มาที่ 9 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ เลขออก 97 ค่ะ ส่วนนอย VIP 7 กับ 0 บ่เข้าค่ะ หลุดเนาะ นอยแยกตาปากน้ำโพเข้าหนึ่งนอย ก็คือนอยพิเศษ ส่วนฮานอยตาปากน้ำโพรวม 6 กับ 9 มาทั้งสองตัวเนาะ นี่ค่ะ เข้าที่ 67 76 เนาะ หรือว่า 76 หั้น นอยพิเศษ แล้วก็ 97 79 97 ตรงๆ เลยเนาะ 97 ตรงๆ เลย นอยปกติค่ะ ของตาปากน้ำโพเนาะ มื้อนี้แม่เพ็ญมาช้าค่ะ ของหลายๆ อาจารย์หลายๆ เซียน ตาปากน้ำโพเพิ่นบ่สำบายเนาะ เพิ่นไปเข้าน้ำเกลือเพิ่งมาค่ะ เพิ่นเพิ่งส่งแนวทางมาให้เมื่อกี้นี่เองเนาะ ตอนนี้บ่าย 1 กว่าแล้ว ก็เลยมาลงพร้อมของปู่ 40 เลยเนาะค่ะ ส่วนของอาจารย์ไสวค่ะ 6 กับ 5 เมื่อวานนี้เข้าที่ 6 เนาะ ตัววิ่งตัวรูด จับคู่บ่เข้าค่ะ เลขมานำกันก็คือ 47 เนาะค่ะ นี่ค่ะ จับคู่บ่เข้าค่ะ 61 ไปออกลาวเนาะค่ะ 61 ไปออกลาวพัฒนาเฉยเลย ส่วนฮานอยรวมของแม่ลิ้วค่ะ ให้มา 7 กับ 8 เนาะ 7 กับ 8 ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าทั้งสองตัวเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะเนาะ นี่ค่ะ จับคู่บ่เข้าเด้อจ้าเนาะ บ่มี 74 บ่มี 82 เนาะ ส่วนฮานอยปู่ 40 เมื่อวานนี้ 3 กับ 4 ก็มาที่ 4 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ บ่มี 47 มีแต่ 48 ค่ะ นี่ค่ะ บ่เข้าค่ะ เอา ได้ของเมื่อวานนี้แล้ว มาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยค่ะ เนาะ วันนี้มาแล้วค่ะ ฮานอยได้ครบ เหลือแค่ของเซียนศรีสะเกษเนาะ ได้ครบทุกอาจารย์เลยเนาะ อ๋อ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาของอาจารย์ไสวมาอยู่นี่ นี่ค่ะ บ่เข้าเนาะ ของอาจารย์ไสว 9 กับ 0 เอ้า เป็นอีหยังอีกล่ะคำแพง โอ้ย จังแม่นหลาย แม่ทำงานอยู่ โอ้ย คือเป็นจังซั่น เป็นอะไร ทำไมใจเป็นไม่สบายก็พักผ่อนค่ะลูก อย่าดื้อเลย แม่ทำงานก่อนไป
ไม่เอา ไม่เอา
ไปหาย่าแตนที่หน้าแตนทำอะไร
เต้น ย่าเต้น ย่าเต้น
เออ ไปเต้นกับย่าไป
เป็นอะไร ปวดท้องบ่
ไม่สบาย
เป็นอะไร
คำแพงไม่สบายค่ะ นี่ค่ะ เอา มาเบิ่งแนวทางฮานอยของวันที่ 27 มกราคม 2567 เนาะ ฮานอยปู่ 40 วันนี้ให้มาวิ่งรูดเด่นที่ 6 กับ 7 ค่ะ จับคู่ 46 96 76 16 26 47 97 แล้วก็ 17 27 เน้นที่ 46 26 27 ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ของปู่ 40 วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 6 กับ 7 จับคู่ให้ 46 96 76 16 26 47 97 17 แล้วก็ 27 เน้นให้ที่ 46 26 27 ค่ะ เน้นสามคู่เนาะ นี่ค่ะ ได้ของปู่ 40 แล้ว มาต่อของอาจารย์ไสวค่ะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสววันที่ 27 มกราคมให้มาวิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 6 ค่ะ 7 กับ 6 ตัวประกบคู่มี 1 5 8 9 0 วันนี้อาจารย์ไสวเพิ่นว่าเพิ่นมัก 8 กับ 1 เนาะ เพิ่นบ่ได้วงกลมให้ นี่ค่ะ อาจารย์ไสวว่ามัก 8 กับ 1 แต่ว่ามัก 8 หลายกว่า 1 เนาะค่ะ นี่ค่ะ มัก 8 หลายกว่า 1 ค่ะ ค่ะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสววันนี้วิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 6 ตัวประกบคู่มี 1 5 8 9 0 วันนี้เน้นที่ 1 กับ 8 เนาะ 1 กับ 8 แต่ว่าเน้นๆ ที่สุดก็คือ 8 กะเพิ่นบ่ได้จับคู่ให้ดอก แม่เพ็ญก็เลยจับคู่มาให้ค่ะ 78 71 68 61 เนาะ 90 91 80 81 ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางเนาะ ฮานอยของอาจารย์ไสววันนี้ วิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 6 ตัวประกบคู่มี 1 5 8 9 0 เน้นที่ 8 กับ 1 เนาะ แล้วก็จับคู่มาให้ 78 71 68 61 90 91 80 81 ค่ะเนาะ ได้แล้วของอาจารย์ไสวค่ะ มาต่อที่ อ๋อ แคปหน้าจอเอาก่อนเด้อค่ะ FC นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยไปต่อค่ะ มันจะได้บ่สูงเกินไป บ่ไกลเกินไปค่ะ มันจะได้เหมาะสมพอดีเนาะ สองใบเนาะ สองเจ้าแคปหน้าจอเอาด้วยกันค่ะ เอาเทียบใส่กันเด้อค่ะ ตรงกันที่ 16 17 อยู่เนาะ อ้าวค่ะ ตามนี้ค่ะ แคปหน้าจอได้แล้ว แม่เพ็ญพา FC ไปต่อค่ะ ของแม่ลิ้วค่ะ แม่ลิ้วให้มา วันนี้วิ่งรูดบนล่างค่ะ 6 กับ 7 ค่ะ วันนี้ 6 กับ 7 ตรงกันเกือบทุกอาจารย์เลย ปู่ 40 ก็ 6 กับ 7 ของอาจารย์ไสวก็ 6 กับ 7 ของแม่ลิ้วก็ 6 กับ 7 ค่ะ สามอาจารย์แล้วเนาะที่ตรงกันเนาะ แม่ลิ้วก็ให้มา 6 กับ 7 เนาะ จับคู่ 60 61 62 67 68 72 73 75 ค่ะ แนวทางฮานอยของแม่ลิ้ววิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 7 จับคู่ 60 61 62 67 68 72 73 75 เนาะ นี่ค่ะ ของแม่ลิ้วค่ะ ได้แล้วค่ะ มาต่อเลขมีที่มาค่ะ เลขมีที่มาให้มาแล้ววันนี้ได้มาแล้วค่ะ สามตัวมี 010 008 ค่ะ สองตัวก็มี 10 08 18 07 78 บนล่างเด้อค่ะ ไปกลับเนาะ นี่ค่ะ ไปกลับบนล่างค่ะ เนาะ ฮานอยมามีที่มาวันที่ 27 มกราคม 2566 เมื่อวานนี้เข้าที่ 74 47 2 น้อยเนาะค่ะ ผู้ใดมาเนี่ยค่ะ ขอเสียงในเด้อค่ะ มา เอาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แนวทางฮานอยของแม่หลิวและเลขมีที่มาวันที่ 27 มกราคม 2567 เนาะ ได้แล้วเดี๋ยวแม่เพนพาไปต่อที่แนวทาง วันนี้ค่ะ ของตาปากน้ำโพให้มาอีกแล้ว ร้องมาอีกแล้ว เป็นอะไรอีก ทำงานอยู่ฝนเอ้ย แม่ทำงานก่อนลูกแป๊บนึงนะคะ แนวทางฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ คำแพง นี่ค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 0 ค่ะ นี่ตรงกันที่ 7 เนาะ จับคู่ 17 27 57 87 10 20 50 80 ค่ะ แนวทางฮานอยรวมวันนี้ของตาปากน้ำโพ ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 0 จับคู่ 17 27 57 87 10 20 50 80 ค่ะ ได้แล้วมาต่อฮานอยแยกค่ะ ฮานอยแยกวันนี้ของตาปากน้ำโพ นอยพิเศษรูด 8 กับ 1 ค่ะ จับคู่ 81 บ่แม่น 87 80 17 10 นอยปกติรูด 2 กับ 5 จับคู่ 27 57 25 20 50 เนาะ ส่วนนอย VIP 1 กับ 4 ค่ะ 18 11 48 แล้วก็ 41 ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของตาปากน้ำโพ ฮานอยแยก นอยพิเศษรูด 8 กับ 1 ค่ะ จับคู่ 81 87 80 17 10 ค่ะ แล้วก็ 27 ฮานอยปกติค่ะ โอ้ย คำแพงเอ้ย แป๊บหนึ่งลูก ปกติค่ะ รูด 2 กับ 5 จับคู่ 27 57 20 50 มาแคปหน้าจอแนวทางฮานอยกันค่ะ ของตาปากน้ำโพ ฮานอยรวมและฮานอยแยกเด้อค่ะ FC คำแพงแอวหลายแล้วค่ะ แม่เพ็ญก็จะขอลา FC ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าค่ะ ส่วนวันนี้ FC ทางช่องอย่าลืมรูดเบิ้ลเด้อค่ะ FC ปิดท้ายด้วยการรูดเบิ้ลเนาะ แต่ละน้อยเนาะค่ะ ขอน้อยแรกรูดเบิ้ลไปเลยค่ะเนาะ น้อยแรกให้ FC ทางช่องรูดเบิ้ลไว้เด้อค่ะเนาะ ตัวละบาท 2 บาทไว้ค่ะ ติดเบิ้ลไว้ค่ะ เอา คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ